อะฮะ
ประมาณ
แล้วเรื่องอาหารถ้ามาที่นี่แล้วแบบว่าเราจะกินอาหารจานเล็ก
มีอะไร เออ
ๆ มาเนาะ แต่ที่นี่แบบว่าเวลาไปสั่งทีอะ เป็นอาหารแบบ portion ใหญ่มาก จานใหญ่มาก กินไม่หมด นี่ต้องห่อกลับบ้านนะคะ
เออ
อะฮะ คือมันใหญ่จริง ๆ นะ แล้วเราซื้ออาหารมานี่เราต้องแบบมีอาหาร left over เอาไว้สำหรับแบบพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็อาหารที่นี่ส่วนมากก็จะเป็นฟาสต์ฟูดเนาะ คือที่นี่เขาจะแบบว่าเน้นในเรื่องของรวดเร็ว
อืม
ตอนเช้า กลางวันเนี่ยส่วนมากจะเป็นอาหารง่าย ๆ กาแฟขนมปัง กลางวันก็จะเป็นพวกแซนด์วิชนะคะ แล้วพอตอนเย็นเนี่ยเขาถึงจะมาแบบมาเจอกันกินอาหารแบบ big meal แบบ เอ่อ ดินเนอร์ อาจจะแบบทำอาหารร่วมกัน ส่วนมากวัฒนธรรมจะเป็นอย่างงั้นนะคะ เออ ลูกหญิงน่ะเวลาไปโรงเรียนเนี่ย
อือฮึ
อ่า อาจจะลูก ลูกนีน่าด้วย ส่วนมากอาหารที่เตรียมไปคืออะไร? <chuckles> แซนด์วิช
ที่บ้านไม่เตรียมไปกินอาหารที่โรงเรียน
ไม่เตรียม อาหารที่โรงเรียนใช่ไหมคะอะฮะ
โอ้ย บ้านนี้แบบว่าหากินเองอยากเตรียมอยากอยากอะไรไปเอาไปแต่ว่าส่วนมาก
<chuckles> เออ ใช่ อะฮะแต่ลูกเอ่อบางครั้งเด็ก
อ่าเอเชียไม่ไม่ไม่
บางครั้งลูกหญิงก็ไปกินที่โรงเรียนเหมือนกัน แต่เขาบอกว่าแม่ที่โรงเรียนก็มีพิซซา มี Chicken Nuggets อะไรอย่างเงี้ย มีสลัด
อือฮึ
เพราะว่ามันเป็น แล้วเวลาที่ลูกที่เตรียมไปอะ เขาจะเตรียมอาหารกันไปเอง เขาก็จะเตรียมแบบพวกสลัด พวกแซนด์วิช ทำอาหารง่าย ๆ พวกโรล อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือ
เขาก็จะกินง่าย ๆ เพราะบางทีอะนักเรียนมันก็จะมีแบบ เอ่อ ว่างแค่ สามสิบ นาทีเองนะ ในการ ใน ในการกินอาหารกลางวันนะคะ
อ่ะ
ส่วนมากเด็กเขาจะแบบ
อืม
เหมือนกับ finger food อะค่ะ กินง่าย ๆ อะไรอย่างเงี้ยไป
อ่าฮะอ่าฮะ
อือฮึ วัฒนธรรมเขาเป็นแบบนี้นะ อะฮะ ไปทำงานที่อื่นก็เหมือนกัน เห็นเพื่อนแบบ เฮ้ย เอาอาหารมากิน ส่วนมากก็จะเป็นแซนด์วิชนะคะ
อืม
น้ำผลไม้ แล้วก็จะเป็นผลไม้แบบคัด ๆ มา แล้วก็เป็น snack นะคะ
อือฮึ
นี่คือเป็น เป็นเรื่องปกติของเขา
อ่าฮะ
อือฮึ
เออใช่แต่ว่าเหมือนเหมือน
ค่ะ
บางทีตอนมาใหม่ๆเนาะบอกตามตรงว่า อุ้ยกินแค่นั้นอิ่มเหรอ
เออ อิ่มไหม
คือว่าคือกับเรากับเราเราต้องกินข้าวถ้าไม่ได้กินข้าวนี่เหมือนไม่ได้กินให้ให้มากินแซนด์วิชให้มากินพิซซ่าแบบว่าเหมือนของกินเล่นน่ะ
สำหรับ เรา ไม่อิ่มนะ เออ เออ เคยเราไป
มันไม่อิ่ม
เราไปทำงาน
ไม่รู้ทำไมเหมือนแบบว่าเฮ้ยฉันยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ยกินแค่พิซซ่ากับแซนด์วิชไปอะไรเงี้ยก็บอกว่า
เราไปทำงาน เราเตรียมอาหารจากบ้านไป เรามีข้าว เรามีแบบ กับ เพื่อนมอง "เฮ้ย ทำไมเป็น big meal จังวะ" อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เออทำไมเธอเตรียมอาหารอย่างกับดินเนอร์มากิน อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ปกติเรากินแบบนี้ <chuckles> เออ แต่ตอนนี้ไม่แล้ว
ใช่
ง่าย ๆ เราก็จะแบบเป็นพวกแซนด์วิชนะคะ เป็นแซนด์วิช อยากใส่อะไรก็ใส่ไป แล้วก็กิน ๆ จบ
อ่าฮะ
อือฮึ
อ่าฮะก็คำนึงถึงเอ่อคุณค่าทางโภชนาการ
อยู่ไปอยู่มาเราก็ จะรู้แล้วว่า ใช่ อยู่ไปอยู่มาเราก็ เฮ้ย มันก็เป็นเริ่มชิน
เริ่มจะกลมกลืน
เริ่มชินนะคะ
อ่า เริ่มซึมซับเขาเรียกว่าเริ่มซึมซับวัฒนธรรมหรือว่าอ่าเริ่มซึมซับเข้ามาอะไรเงี้ยบอกว่าเอออย่างเงี้ยมันก็ง่ายดีนะอะไรเงี้ย
เริ่มซึมซับความ อะฮะ
ก็เออแล้วก็ทำบ้างอะไรเงี้ยมันก็เออเอาแค่กินให้พอแบบว่าหายหิวแล้วก็อยู่ได้แล้วก็
ใช่ เออ อะฮะ
สามารถนี่อยู่อือฮึ
เมื่อก่อนไปไหนเนี่ย เดินทางไปไหนจะต้องเตรียมข้าวกล่องใส่รถไปกิน คือแต่ตอนนี้ไม่แล้วรู้สึกว่ามัน
จริง
โอ๊ย ลำบากมาก ตอนนี้หิว เราอยากกินอาหาร healthy หน่อย เราลง Subway Subway มันเป็นแบบ ส ร้านแซนด์วิชนะคะ แต่มันเป็นอาหารที่แบบเราสามารถเลือกได้ ขนมปังเนี่ยเราก็ใส่ขนมปังที่มีคุณภาพเนาะ แล้วก็ใส่ผักใส่อะไรอย่างเงี้ย อาหาร เอ่อ ในเรื่องของ healthy ในอเมริกาก็มีนะ ไม่ใช่จะมีแค่แบบ เฮ้ย ร้านแบบอ่าแฮมเบอร์เกอร์อย่างเดียวนะคะ
อันนั้นจริง อือฮึ
ก็เรียนรู้ไปเนาะ เราก็ค่อย ๆ เรียนรู้ไป แรก ๆ ก็ไม่ค่อยรู้หรอก หลัง ๆ ก็อยู่ไปอยู่มาก็ เฮ้ย ตรงนั้นก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ เราก็ต้อง เราต้อง ต้องปรับตัวนะคะ